สวัสดีค่ะ วันนี้เอลซ่าจะมาบอกวิธีสมัครโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะทำง่ายเพียง 2 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ก่อนสมัครนะคะ แนะนำให้อ่านรายละเอียดให้เข้าใจก่อนนะคะ โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ เป็นหนึ่งในมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศและเศรษฐกิจไทย โดยขยายระยะเวลาให้สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการที่เว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com และใช้สิทธิ์โครงการตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 30 เมษายน 2564 ค่ะ ส่วนลดค่าห้องพักให้ 40% แต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืน นักท่องเที่ยว 1 คนได้รับสิทธิ์สูงสุด 15 ห้องต่อคืน สามารถแยกจังหวัดและวันเข้าพักได้ค่ะ รับคูปองผ่านแอปเป๋าตังจำนวน 900 บาทต่อคืน สูงสุดไม่เกิน 15 คืน เพื่อนำไปใช้จ่ายเป็นค่าอาหารหรือค่าใช้บริการสถานที่ท่องเที่ยวที่ร่วมโครงการค่ะ เงินคืนค่าตั๋วเครื่องบิน 40% แต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อที่นั่ง เฉพาะเมืองหลักทางการท่องเที่ยว 7 จังหวัดเท่านั้นนะคะ และนี่ก็จะเป็นระยะเวลาการลงทะเบียนนะคะ 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนของทุกๆวันค่ะ ไปเริ่มกันเลย ก่อนเริ่มสมัครนะคะ แนะนำให้ดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือก่อนนะคะ และวันนี้นะคะก็เป็นสิทธิ์คงเหลือทั้งหมดของวันที่ 7 ค่ะ เย่ทำการลงทะเบียนกันเลยนะคะ เปิดหน้าจอโทรศัพท์ของทุกคนขึ้นมาไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่าเราเที่ยวด้วยกันค่ะ แล้วก็เลือกลิงก์เราเที่ยวด้วยกันค่ะ เย่ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่ะสำหรับประชาชน รับสิทธิ์ส่วนลดค่าที่พัก จองห้องพักได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ 1 เบอร์โทรศัพท์ต่อเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ เลือกกดลงทะเบียนค่ะ ให้อ่านรายละเอียดเงื่อนไขนะคะ ก่อนที่จะกดติ๊กตกลงค่ะ นี่ ลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้กดยืนยัน แล้วก็ลงทะเบียนโครงการนะคะ ก็ให้โปรดเลือกคำนำหน้านะคะ นายนางสาวนางอื่นๆ ก็ใส่ข้อมูลของเราเลยค่ะ ชื่ออะไร ต้องเขียนคำนำหน้าเพราะว่าเราได้เลือกแล้วด้านบนนะคะ จากนั้นนามสกุลภาษาไทยค่ะ แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักของเรานะคะ จากนั้นก็กรอกรหัสหลังบัตรประชาชนค่ะ มีตัวภาษาอังกฤษ 2 ตัว แล้วก็ตัวเลข 10 ตัวนะคะ จากนั้นให้เลือกวันเดือนปีเกิดค่ะ เดือนวันพศนะคะ ไปก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะคะ เนื่องจากเขาจะส่งรหัส OTP มายืนยันค่ะ ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอีเมลนะคะ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้ามีก็ใส่นะคะ จากนั้นก็กดลงทะเบียนค่ะ แล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้รอสักครู่ โอเค แล้วก็เขาจะขึ้นมาให้เราตรวจสอบข้อมูลนะคะ ถูกต้องหรือไม่ ตืดๆข้อมูลของเรา โอเค ถ้าถูกต้องแล้วก็กดยืนยันค่ะ ตึง รอสักครู่ แล้วก็จะมีรหัส OTP ที่ส่งไปในเบอร์โทรศัพท์ที่เรากรอกตะกี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ
เราเที่ยวด้วยกัน
เย่ระบบได้รับข้อมูลแล้ว รอทำการอีก 3 วันค่ะ หลังจาก 3 วันนะคะ กลับมาค่ะ หรือไม่ก็ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังรอเลยค่ะ เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะคะ กดข้อมูล อ่านนิดนึงนะคะ รายละเอียดนู่นนี่นั่นให้กดตกลงนะคะ ที่ปุ่มด้านล่างนะคะ แล้วก็ให้ติ๊กข้าพเจ้าได้อ่านเข้าใจรายละเอียดแล้ว แล้วก็กดยืนยัน เข้าไปที่บัตรประชาชนค่ะ เตรียมบัตรประชาชนด้วยนะคะสำหรับการถ่ายรูป โอเค แล้วก็วางบัตรให้ตรงกับสแกนนะคะ แล้วก็กดถ่ายรูปค่ะ เย่ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นใส่ชื่อค่ะ ไม่ต้องมีนางสาวค่ะ แล้วก็ใส่นามสกุล ยืนยันเบอร์มือถือนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใช่ก็กดยืนยันเลยค่ะ แล้วก็จะมี รหัสส่งมาที่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ให้นำมากรอกใส่ ในช่องนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เตรียมสแกนใบหน้าค่ะ เย่สแกนเสร็จแล้วนะคะ เริ่มใช้ G-Wallet ได้เลยค่ะ